ในยุค หกสิบ ถือว่าเป็นยุคที่สัญญาณการเปลี่ยนผ่านของวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดถูกนำเสนอออกมาชัดเจนมากๆ เพราะผู้กำกับหลายๆคนเริ่มที่จะต่อต้านสตูดิโอมากขึ้น ไม่ยอมนำเสนอเรื่องราวและวิธีการทำงานที่ผูกขาดกับนายทุนอีกต่อไป เราจึงได้เห็นภาพยนตร์ที่นำเสนอแนวทางอะไรใหม่ๆออกมาเยอะมากๆ ไม่ได้เน้นไปที่แนว musical โรแมนติกเพ้อฝัน แต่กลับกลายเป็นเรื่องราวที่นำเสนอชีวิตของคนชนชั้นล่าง ความดิบเถื่อนและอนาคตที่ไร้ทางออกของชาวอเมริกัน ในยุคนี้จึงมีภาพยนตร์ชื่อดังถูกสร้างออกมาเยอะมากๆ ซึ่งก็แน่นอนว่าฉากระดับไอคอนิกที่ผู้ชมสามารถจดจำได้ดี ก็ย่อมจะถูกนำเสนอออกมาควบคู่กันด้วยในแต่ละเรื่องอยู่แล้ว ฉะนั้นในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในยุค หกสิบ นั้น จะมีฉากไอคอนิกไหนในโลกภาพยนตร์ที่น่าจดจำกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่มั่นใจว่ายังไม่ได้รับชม และยังไม่อยากเสียอรรถรสก็สามารถเช็ครายชื่อภาพยนตร์ได้จาก description เลยนะครับ ฉากเปิดของ Breakfast at Tiffany จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ภาพยนตร์เรื่องนี้คือหนึ่งในตำนานที่สร้างภาพจำสุดยอดไอคอนิกให้กับนักแสดงสาวอย่างออเดรีย เฮปเบิร์นมาแล้ว กับเรื่องราวของสาวสวยอย่างฮอลลี่ ที่มีความฝันอยากจะเป็นสาวไฮโซชั้นสูง และอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าที่เธอเป็นอยู่ จนเธอได้พบกับเรื่องราวอันพลิกผันมากมายในมหานครนิวยอร์กซึ่งแค่ฉากเปิดของเรื่อง มันก็มากพอแล้วที่จะสร้างความเป็นไอคอนิกแบบเหนือกาลเวลาออกมา เพราะเราจะได้เห็นฉากเปิดเครดิตช่วงแรก เป็นการตามติดชีวิตของตัวละครอย่างฮอลลี่ที่สวมชุดเดรสสีดำสุดหรูพร้อมกับสร้อยไข่มุก เดินเข้าไปในย่านหรูของนิวยอร์กในตอนเช้ามืด เพื่อเข้าไปดูเครื่องประดับที่เธอต้องการมาตลอด ก่อนที่ฮอลลี่จะหยิบขนมปังขึ้นมากิน และเดินทางกลับไปในย่านธรรมดาธรรมดาของชนชั้นกลางในเมืองที่เธออาศัยอยู่ ซึ่งแค่การนำเสนอง่ายๆนี้ มันก็สามารถสื่อไปถึงตัวตนอันคลุมเครือของตัวละครออกมาได้แบบชัดเจน จนผู้ชมใคร่รู้ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนยังไงกันแน่ เป็นคนจนหรือคนรวย เป็นไฮโซหรือแค่สาวบ้านนอก ที่อยากจะร่ำรวยสักวัน แถมวิธีการแสดงและการแต่งตัวของออเดรีย เฮปเบิร์นมันก็มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆ จนฉากดังกล่าวกลายเป็นฉากไอคอนิกที่ผู้ชมจะนึกถึงเวลาพูดชื่อของเธอออกมามากที่สุด ฉากจบของ The Graduate จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกได้ว่าเป็นยุคที่เคว้งคว้างของวัยรุ่นอเมริกาอย่างแท้จริง เพราะขนาดภาพยนตร์ชื่อดังในตอนนั้น อย่าง The Graduate ก็ยังเลือกที่จะจับเรื่องราวของเด็กจบใหม่อนาคตไกลอย่างเบนจามิน ที่ดันไปตกหลุมรักพัวพันในบ่วงกามของคุณนายโรบินสัน สาวใหญ่ที่หลอกล่อให้เขาเข้าไปพัวพันด้วย จนชีวิตของเบนจามินไม่ก้าวหน้า แต่โชคชะตาแสนตลกก็ได้ทำให้เบนจามินดันไปตกหลุมรักอีเลน ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณนายโรบินสัน จนเรื่องราวนั้นดราม่าเลยเถิดไปไกลกว่าเดิมสุดๆ ซึ่งในฉากสำคัญของเรื่องในตอนจบ เบนจามินที่ยอมทุ่มชีวิตทั้งหมด แบบไม่หวังจะลุ้นกับอนาคตอะไรแล้วก็ได้ตัดสินใจ เดินทางไปขัดขวางงานแต่งงานของอีเลนถึงโบสถ์ในรัฐอันห่างไกล เพราะเขาไม่ยอมที่จะให้คนรัก ถูกพ่อแม่บังคับให้ไปแต่งงานกับคนอื่นแน่นอน ก่อนที่เขาจะพาตัวอีเลนออกมาด้วยความรู้สึกดีใจแบบสุดเหวี่ยง ที่สามารถเอาชนะกฎเกณฑ์คร่ำครึของพวกผู้ใหญ่ได้ แต่ความน่าสะเทือนใจ มันก็ดันปรากฏออกมาในช่วงเวลาหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เพราะหลังจากที่เบนจามินพาอีเลนขึ้นรถออกมาแล้ว ทั้งสองก็เริ่มที่จะยิ้มไม่ออก และปล่อยสีหน้าอ้างว้างออกมาแบบชัดเจน เนื่องจากพวกเขาไม่รู้จะเอายังไงต่อดีกับชีวิต ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ภาพยนตร์ต้องการจะสะท้อนออกมาง่ายๆ ไปถึงวัยรุ่นอเมริกันในยุคนั้น ที่แม้จะพยายามเอาชนะกฎเกณฑ์โบราณคร่ำครึออกมาได้ แต่พวกเขาก็กลับไร้อนาคตอ้างว้างเดียวดายไม่รู้จะเดินหน้าไปทางไหนต่อ ฉากดังกล่าวของ The Graduate จึงสามารถสะท้อนแนวคิดดังกล่าวในยุคนั้นออกมาได้ชัดเจนมากๆ จนภาพยนตร์กลายเป็นตำนานแบบอมตะเหนือกาลเวลาไปแล้ว
Creeping, left its seeds while I was sleeping.
ฉากจบของ Bonnie and Clyde ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด Bonnie and Clyde คือภาพยนตร์ที่เล่าประวัติชีวิตของสองโจรคู่รักที่โด่งดังที่สุดคู่หนึ่งในอเมริกา ประมาณช่วงยุค สามสิบ อย่าง Bonnie and Clyde ที่ตระเวนออกปล้นในรัฐต่างๆของประเทศ จนกลายเป็นขวัญใจของประชาชน เนื่องจากพวกเขานั้นมีหน้าตาที่ดี แถมยังมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่สุดเหวี่ยง ก่อนที่โชคชะตาจะค่อยๆทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ร้ายที่ประชาชนเกลียดมากที่สุด ซึ่งเรื่องราวในภาพยนตร์ก็ค่อนข้างจะเล่าออกมาได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากๆ ทั้งช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดไปจนถึงช่วงเวลาที่หดหู่ที่สุดของสองโจร แต่สิ่งหนึ่งที่ภาพยนตร์ทำออกมาได้ดีเลยก็คือการพาผู้ชม เข้าไปพบกับแง่มุมของสองโจร ที่จริงๆแล้วพวกเขาเองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายไปซะทีเดียว แต่กลับกันพวกเขาก็แค่อยากจะมีอิสระไม่ติดอยู่ในขนบธรรมเนียมเดิมๆก็เท่านั้น ซึ่งในฉากจบของเรื่องที่บอนนี่และคลายกำลังขับรถอยู่นั้น เหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้อ้างอิงจากเหตุการณ์จริง ที่ทั้งสองถูกตำรวจวางแผนล่อให้พวกเขาเข้ามาติดกับข้างทาง ก่อนจะถูกจับตาย โดยการโดนยิงอย่างโหดร้ายชนิดที่ว่าในยุคนั้น ฉากการฆ่าดังกล่าวก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆ เพราะเราจะได้เห็นทั้งสองโจรถูกปืนกลระดมยิงจนพรุน ชนิดที่ว่ายังไงตำรวจก็หวังจะจับตายทั้งคู่แน่นอน ไม่มีการสืบสวนหรือหวังจะจับตัวมาลงโทษอะไรแล้ว แถมในภาพยนตร์ก็ยังมีการใส่สัญญาอย่างนกที่กำลังบินออกไปจากรัง ในช่วงที่ทั้งสองโดนยิง เพื่อบ่งบอกว่าอิสรภาพที่พวกเขากำลังตามหามันได้หลุดลอยออกไปตลอดกาลแล้ว นี่จึงเป็นฉากที่มีการใส่สัญญาง่ายๆ และนำเสนอทุกอย่างออกมาได้สะเทือนใจผู้ชมมากๆ จนกลายเป็นฉากระดับตำนานที่ใครก็ลืมไม่ลงแน่นอน Kong Rise the Bomb จาก ด็อกเตอร์ Strangelove or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ด็อกเตอร์ สเตรนจ์เลิฟถือว่าเป็นภาพยนตร์ตลกเสียดสีของสแตนลีย์คูบริกที่สะท้อนความล้มเหลวของสงครามและระบบทหารของอเมริกาได้แบบเจ็บแสบมากๆกับเรื่องราวสุดปวดของนายพลคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่เกิดภาวะปัญหาทางจิตจนสั่งให้หน่วยจู่โจมทางอากาศทำปฏิบัติการลับเข้าโจมตีสหภาพโซเวียตแบบสายฟ้าแลบทางประธานาธิบดีจึงต้องลงสนามมาประชุมหาทางหยุดการโจมตีครั้งนี้ให้ทันก่อนที่ระเบิดจะถูกปล่อยไปทำลายล้างโลกจนสงครามอุบัติขึ้นมาอีกครั้งซึ่งในหลายๆฉากของเรื่องก็ล้วนเต็มไปด้วยการล้อเลียนเสียดสีความผิดพลาดของทหารที่วันๆใช้แต่ความรุนแรงในการตัดสินใจจนไม่สามารถแก้ไขปัญหาจริงๆในชีวิตได้กระทั่งในตอนท้ายของภาพยนตร์ฉากสุดไอคอนิกก็ได้ปรากฏออกมาจนได้หลังจากที่ภารกิจยับยั้งการปล่อยนิวเคลียร์ล้มเหลวโดยมันก็ได้มีนายทหารของอเมริกานายหนึ่งที่มีชื่อว่าคองตัดสินใจสวมหมวกคาวบอยขึ้นไปควบจรวดนิวเคลียร์ลงมาพร้อมกับโห่ร้องด้วยความดีใจเนื่องจากเขาพร้อมแล้วที่จะสละชีวิตตัวเองไปพร้อมกับระเบิดที่กำลังจะทำลายรัสเซียหลังจากนั้นเราจึงได้เห็นภาพของนิวเคลียร์จำนวนมากที่ค่อยๆทำลายล้างโลกจนอารยธรรมของมนุษย์จบสิ้นลงไปซึ่งฉากดังกล่าวก็สามารถเสียดสีความล้าสมัยของระบบทหารของอเมริกาได้อย่างดีเยี่ยมและทำให้ผู้ชมรู้สึกตลกปนหดหู่ไปพร้อมๆกันได้อย่างไม่น่าเชื่อสำรายที่ตลกกว่านั้นก็คือในปัจจุบันเรื่องราวทำนองนี้ก็ดูจะไม่ได้หมดลงไปจากสังคมของมนุษย์เราเลยแม้แต่นิด
Hey, what about Major Kong?
From Bone to Satellite จาก สองพันหนึ่ง A Space Odyssey ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด สองพันหนึ่ง A Space Odyssey คือผลงานภาพยนตร์ฮาร์ดไซไฟเรื่องแรกและเรื่องเดียวของสแตนลีย์คูบริกที่มาก่อนกาลนานมากๆและยังเป็นหมุดหมายสำคัญของการสร้างภาพยนตร์แนวๆนี้อีกหลายเรื่องในยุคต่อมากับเรื่องราวของมนุษย์ในอนาคตที่บังเอิญได้ไปพบกับแท่งสีดำปริศนาในดาวเคราะห์ดวงหนึ่งอีกทั้งยังมีเรื่องราวของนักบินอวกาศที่กำลังถูกปัญญาประดิษฐ์หมายจะเล่นงานบนยานอวกาศอีกด้วยซึ่งความล้ำสมัยของเทคโนโลยีในเรื่องก็ล้วนถูกส่งต่อมาจนถึงยุคปัจจุบันแทบทั้งสิ้นรวมไปถึงเทคนิคการถ่ายภาพเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ง่ายๆที่กลายมาเป็นพื้นฐานของคนทำภาพยนตร์ในยุคนี้โดยฉากดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงต้นของเรื่องที่กลุ่มลิงกลุ่มหนึ่งในยุคโบราณกำลังใช้กำลังแก้ปัญหากันอย่างบ้าคลั่งตามแนวทางของสิ่งมีชีวิตในยุคอดีตที่มีภูมิปัญญาด้อยพัฒนาแต่จู่ๆในจังหวะที่โครงกระดูกซึ่งเป็นอาวุธของลิงกำลังถูกโยนลอยขึ้นไปบนฟ้าภาพก็ได้ตัดมายังโลกอนาคตที่ดาวเทียมของมนุษย์ขึ้นไปโคจรรอบโลกแล้วและการสร้างจังหวะให้ภาพเปลี่ยนจากกระดูกไปเป็นดาวเทียมที่มีลักษณะคล้ายกันก็เป็นเทคนิคง่ายๆแต่คลาสสิกเหนือกาลเวลามากๆเพราะมันสามารถสื่อไปถึงการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของมนุษยชาติจากการใช้อาวุธเพื่อสร้างความรุนแรงไปเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คนเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้แบบข้ามโลกและก้าวไปสู่ยุคที่เจริญได้ความง่ายที่สามารถสื่อสารถึงปรัชญาอันคมคายในฉากนี้จึงกลายเป็นก้าวสำคัญของวงการภาพยนตร์มากๆ What We Got Here is Failure to Communicate จาก Cool Hand Luke ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานภาพยนตร์ระดับตำนานของนักแสดงอย่างพอล นิวแมนที่เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มอย่างลุคซึ่งถูกจับไปขังในคุกสุดกันดารเพียงเพราะแค่ทำความผิดในข้อหาแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องจนลุคนั้นต้องเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างยากลำบากและแม้ว่าเขาจะสามารถปรับตัวจนเข้ากับเพื่อนๆข้างในและกลายเป็นที่รักได้แต่ความล้มเหลวของระบบเรือนจำก็ทำให้ลุคต้องพบกับความยากลำบากในชีวิตแบบเลี่ยงไม่ได้ซึ่งฉากสุดสะเทือนใจนั้นมันก็ดันไปเกิดขึ้นในช่วงที่ลุคถูกเจ้าหน้าที่ในเรือนจำพาไปลงโทษที่ข้างถนนก่อนที่เขาจะได้ยินประโยคอย่าง What we got here is failure to communicate หลุดออกมาจากปากของพัสดีเรือนจำซึ่งสื่อถึงความล้มเหลวในการสื่อสารที่ทำให้เกิดปัญหามากมายตามมาลุคนั้นจึงจำมันฝังใจมาตลอดก่อนที่เขาจะตัดสินใจหนีออกมาจากเรือนจำกระทั่งในตอนจบของเรื่องลุคก็ได้เอ่ยประโยคนี้ออกมาในตอนที่ถูกตามล่าอีกครั้งก่อนที่เขาจะโดนยิงจนบาดเจ็บและถูกพาตัวออกไปซึ่งฉากดังกล่าวก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกสะเทือนใจมากๆที่ต้องมาเห็นตัวละครที่เรารักถูกทำร้ายอย่างไม่มีเหตุผลแบบนี้ฉากดังกล่าวมันจึงคลาสสิกและทรงพลังมากๆจนประโยคว่า we got here is failure to communicate ได้ถูกสถาบันภาพยนตร์อเมริกาหรือ เอ เอฟ ไอ ประกาศจัดอันดับให้คำพูดนี้กลายเป็นอันดับ สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อย คำพูดอมตะในภาพยนตร์อเมริกันณช่วงเวลานั้นเลยทีเดียว
What we got here is a failure to communicate.
The Cemetery Scene จาก The Good, The Bad and The Ugly ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก The Good, The Bad and The Ugly คือสุดยอดผลงานระดับขึ้นหิ้งของผู้กำกับชาวอิตาลี อย่างเซอร์จิโอ ลีโอน ที่ช่วงหนึ่งเขาทุ่มเทสร้างงานแบบสปาเกตตี้เวสเทิร์นซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวคาวบอยแบบอเมริกัน แต่จะถูกผลิตโดยผู้สร้างจากฝั่งอิตาลี แถมงานชิ้นนี้ก็ยังส่งให้คลินต์ อีสต์วูดโด่งดังมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก กับเรื่องราวของสามมือปืน อย่างไอดี ไอเลว และไออัปลักษณ์ที่ต้องมาพัวพันตามหาสมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้ จนทั้งสามต้องเข้ามาดวลปืนตัดสินชะตากรรมกัน ซึ่งฉากระดับไอคอนิกของ The Good, The Bad and The Ugly จะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของเรื่อง ที่สามมือปืนจะต้องเดินทางไปยังสุสานที่กว้างสุดลูกหูลูกตา เพียงเพื่อมาตามหาสมบัติที่ทหารนายหนึ่งซ่อนเอาไว้ ชนิดที่ว่าพวกเขาเองก็ต้องเสี่ยงเดินทางมาที่นี่เพื่อลุ้นเอาดาบหน้าเหมือนกัน ทั้งสามจึงต้องมาดวลปืนวัดดวงกัน ว่าใครจะรอดไปจากสุสานแห่งนี้ และหอบสมบัติหนีไปได้ ซึ่งการนำเสนอและการตัดต่อก็เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมจนผู้ชมสัมผัสได้ ว่าตัวละครนั้นกำลังลุ้นตัวเกร็งไม่ต่างจากเรา ทั้งการจับภาพไปที่ใบหน้าของตัวละครแบบจ่อๆตามสไตล์ของผู้กำกับ ก่อนจะใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที ตัดสินชะตากรรมของตัวละคร ฉากดังกล่าวจึงได้รับการยกย่องว่าคลาสสิกมากๆ ในหมวดหมู่ของภาพยนตร์แนวสปาเกตตี้เวสเทิร์นแถมยังมีจุดไคลแม็กซ์ที่พีคแบบไม่ตกยุคอีกด้วย Shower Scene จากไซโค ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นี่คือหนึ่งในฉากสำคัญที่เปลี่ยนแปลงวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดโลกไปแบบตลอดกาลมาแล้ว แถมมันยังเกิดขึ้นในภาพยนตร์สยองขวัญของอัลเฟรด ฮิชคอกอีกด้วย กับเรื่องราวสุดสะพรึงของหญิงสาวอย่างมาเรียเครน ที่ตัดสินใจหอบเงินจากบริษัทที่เธอทำงานอยู่ เพื่อหวังจะหนีไปตั้งตัวในเมืองอันห่างไกล แต่มาเรียก็ดันดวงซวย เดินทางมาเจอโมเตลเก่าๆแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่นั้นเองจะเป็นที่ที่ทำให้เธอต้องพบกับจุดจบสุดสยอง เพราะจู่ๆก็ดันมีฆาตกรปริศนาเข้ามาฆ่าเธอถึงในห้องน้ำ โดยฉากในห้องน้ำนี่แหละที่เป็นฉากระดับไอคอนิกจนทำให้ผู้ชมต้องสั่นสะพรึงกันมานักต่อนักแล้ว เพราะประการแรกมันก็คงจะไม่มีใครคิดว่านางเอกของเรื่องจะมาตายตั้งแต่ช่วงกลางๆแบบนี้ ประการที่สองก็คือฉากแบบนี้ในยุคนั้นจะถือว่ารุนแรงมากๆ เพราะแทบไม่เคยมีภาพยนตร์เรื่องไหนโชว์ฉากฆ่าแบบจะๆทั้งที่นางเอกเปลือยกายอาบน้ำแบบนี้มาก่อน แต่สิ่งที่น่าทึ่งในยุคนั้นก็คือเทคนิคการถ่ายยังไงไม่ให้กล้องเปียกทั้งๆที่มีน้ำไหลผ่านตลอด ซึ่งนั่นก็ต้องยกเครดิตให้ทีมงานของฮิชคอกที่สามารถหาวิธีในการถ่ายทำฉากที่สมจริงขนาดนี้ได้ แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆที่กล้าแหกขนบถ่ายทำในห้องน้ำซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับวงการฮอลลีวูดในยุคนั้น เนื่องจากทางเบื้องบนเล็งเห็นว่าห้องน้ำนั้นมันคือสถานที่สกปรกโสโครกและไม่ควรที่จะมีการนำเสนอออกมาในภาพยนตร์ แต่การที่ไซโคกล้าแหกขนบจนประสบความสำเร็จขนาดนี้ มันก็ทำให้กฎดังกล่าวถูกยกเลิกไปในที่สุดจนภาพยนตร์ยุคต่อๆมาก็สามารถเข้าไปถ่ายในห้องน้ำได้ตามปกติ ฉากจบของ Easy Rider จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือตำนานภาพยนตร์โรดทริปที่กำกับและเขียนบทโดยเดนิส ฮอปเปอร์ แถมเขายังลงไปแสดงเองคู่กับเพื่อนซี้อย่างปีเตอร์ฟอนดาที่เป็นลูกชายแท้ๆของเฮนรี่ฟอนดาอีกด้วย กับเรื่องราวของสอง biker ที่ตัดสินใจหอบเอาเงินจากการขายยาใส่ไว้ในตัวถังของรถมอเตอร์ไซค์และขี่ข้ามรัฐย้ายไปหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งแม้ว่าเนื้อเรื่องจะมีแค่การขับรถตลอนไปเรื่อยๆ บวกกับเสียงเพลงเพราะๆที่คลอมาระหว่างทาง แต่ Easy Rider ก็ดูเป็นแค่งานกำกับแบบเมาๆ แถมมีแต่เบื้องหลังงงๆของเดนิส ฮอปเปอร์ มันก็ดันขึ้นแท่นไปเป็นภาพยนตร์ทำเงิน และมีกระแสดังมากในยุคนั้น เพราะมันคือภาพยนตร์ที่วัยรุ่นแห่ไปชมกันเยอะมากๆ เทียบได้กับภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ในยุคนี้เลย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่า Easy Rider คือภาพยนตร์ที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงผ่านอเมริกันชนได้อย่างลึกซึ้งและเจ็บแสบมากๆ แถมยังสะท้อนเรื่องของการตามหาอิสระของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการจะแหกกฎเกณฑ์แบบเก่าๆมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แต่กลับถูกคนหัวโบราณในประเทศ คอยขัดขวางเพราะรับไม่ได้ที่จะเห็นคนรุ่นใหม่มีอิสระมากกว่าตัวเอง ในหลายๆฉากรวมไปถึงฉากจบของเรื่องนั้น มันจึงสื่อความหมายได้อย่างเจ็บปวดมากๆ ซึ่งในตอนท้ายภาพยนตร์ก็จะนำเสนอการเดินทางของสองตัวเอกอย่างไวแอดและบิลลี่ที่กำลังขับรถอยู่บนถนนตามปกติ แต่จู่ๆก็มีคนขับรถบรรทุกสองคนที่เพียงแค่รับไม่ได้กับการแต่งตัวแบบฮิปปี้ของสองหนุ่ม ขับรถมาเทียบและเอาปืนมายิงบิลลี่จนรถล้มแบบหน้าตาเฉย ไวแอดที่เห็นเพื่อนเจ็บจึงทำได้แค่ขับรถวนกลับมาดูอาการ และบอกว่าเขา จะเดินทางไปตามคนมาช่วย แต่รถบรรทุกคันนั้นก็กลับเลือกที่จะวนกลับมาและยิงรถของไวแอดต่อจนระเบิดก่อนที่ภาพยนตร์จะตัดจบทันทีโดยการปล่อยให้กล้องลอยขึ้นไปบนฟ้าเรื่อยๆ โดยผู้ชมจะไม่ได้เห็นว่าสองตัวละครเอกจะยังคงรอดชีวิตมาหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าไวแอดและบิลลี่นั้นจะเป็นยังไง แต่เราจะได้รู้เพียงแค่ว่าเงินและอนาคตของพวกเขาที่ขนขึ้นมาบนมอเตอร์ไซค์มันได้พังทลายลงไปหมดแล้ว ซึ่งนอกจากผู้ชมจะต้องมารู้สึกเจ็บปวดจากความรุนแรงของคนในสังคมที่ทำร้ายเพื่อนร่วมโลกด้วยกันด้วยเหตุผลแย่ๆแล้ว ความคลุมเครือของตอนจบมันก็ยังบาดใจเราลึกลงไปต่อมากๆ อีกทั้งภาพที่ค่อยๆลอยสูงจากพื้นดินขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยังสื่อถึงอิสระของวัยรุ่นอเมริกันที่ค่อยๆหลุดลอยไป เพียงเพราะคนรุ่นเก่าไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น แถมทางแยกของถนนที่ฝั่งหนึ่งเป็นแบบลูกรัง ส่วนอีกฝั่งเป็นคอนกรีต ก็ยังสื่อออกมาอีกว่าชาวอเมริกันจะเดินกลับไปสู่ยุคสมัยที่ล้าหลังหรือเจริญต่อ ฉากจบของ Easy Rider จึงทรงอิทธิพลมากๆชนิดที่ว่าผู้ชมจะตราตรึงไปในใจตราบนานเท่านานแน่นอน ฉากจบของ Butch Cassidy and the Sundance Kid จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เรียกได้ว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คือปีทองของภาพยนตร์ยุคใหม่ที่กำลังก่อกบฏในวงการฮอลลีวูดอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการแหกขนบธรรมเนียมต่างๆ เพื่อบอกว่าคนยุคใหม่ในเวลานั้นไม่ได้ต้องการภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาแบบเดิมๆ ที่พูดถึงแต่ความเพ้อฝันที่เป็นไปไม่ได้ของชาวอเมริกัน แต่พวกเขาต้องการรับรู้ความจริงของชีวิตที่เจ็บปวดแต่เที่ยงแท้ต่างหาก ผลงานเจ้าของรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมของเวทีออสการ์ในปีนั้นอย่าง Butch Cassidy and the Sundance Kid ของผู้กำกับจอช รอยฮิลจึงสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ดีมากๆ เพราะภาพยนตร์จะเล่าเรื่องของสองโจรในยุคคาวบอยที่ไม่ได้มีคุณสมบัติตามขนบภาพยนตร์แนวๆนี้เลยสักนิด สองตัวละครเอกอย่างบุชและซันแดนคิดแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นโจรแต่คนหนึ่งก็ดันยิงปืนไม่เป็น ส่วนอีกคนก็ว่ายน้ำไม่เป็น แถมยังรวยอารมณ์ขัน ชอบโชว์ความกระล่อนและแสดงความอิสระไปทั่ว ลบภาพจำของคาวบอยไอคอนิกอย่างจอห์นเวนหรือคลินต์อีสต์วูดที่ต้องเก่งเท่และห้ามแพ้ไปจนหมดสิ้น โดยในฉากจบระดับไอคอนิกของ Butch Cassidy and the Sundance Kid หลายๆคนก็ยกให้มันกลายเป็นตำนานแห่งยุคสมัยไปได้แบบไร้ข้อกังขาเลย ซึ่งฉากดังกล่าวจะพาเราไปชมช่วงเวลาสุดจนตรอกของสองโจรที่อุตส่าห์หนีมาปล้นธนาคารไกลถึงโบลิเวีย แต่ก็ยังพลาดท่าถูกทางการตามล่ามาเพื่อหมายเอาชีวิตอยู่ดี และก็แน่นอนว่าการถูกตำรวจจำนวนมากตามล่ามาขนาดนี้ โอกาสรอดของพวกเขาก็แทบจะไม่มีเลยสักนิด แต่ทั้งคู่ที่กำลังบาดเจ็บหนักอยู่ ก็ยังสามารถพูดคุยหยอกล้อกันได้แบบชิวๆว่าหากรอดไปได้พวกเขาจะเดินทางไปออสเตรเลีย แทนที่จะมาอาศัยอยู่ในประเทศกันดารแบบโบลิเวีย ก่อนที่ทั้งสองนั้นจะตัดสินใจ หอบเอาแรงเฮือกสุดท้าย วิ่งออกมาเสี่ยงชีวิต วัดดวงยิงปืนสู้กับตำรวจ แต่ในจังหวะนั้นเองภาพยนตร์ก็จะทำการตัดจบ โดยการแช่ภาพนิ่งๆของสองโจรเอาไว้ และปล่อยให้เราได้ยินเสียงปืนตามมาอีกสักเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้ผู้ชม รู้สึกคลุมเครือว่าสองโจรนั้นจะรอดชีวิตไปได้หรือไม่ ซึ่งวิธีการนำเสนอแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายตรงตัวแต่ลึกซึ้งไปด้วยนัยยะมากๆ ทั้งการบ่งบอกว่าการพยายามตามหาอิสระของสองโจรที่จริงๆแล้วพวกเขาไม่ใช่คนที่มีจิตใจหยาบช้าแต่เพียงต้องการแหกขนบกฎเกณฑ์ของสังคมเพื่อใช้ชีวิตดังใจฝันก็เท่านั้นสิ่งเหล่านี้มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงและมันจะเป็นเรื่องที่คลุมเครือตลอดไปจะไม่มีใครรู้ว่าชะตากรรมของพวกเขานั้นจะเป็นยังไงต่อไปตลอดกาลโดยนัยยะเหล่านี้มันก็ไม่ต่างกับชีวิตของชาวอเมริกันในยุคนั้นเลยแม้แต่นิดที่อนาคตของพวกเขากำลังอยู่บนความไม่แน่นอนการเลือกที่จะเป็นคนแตกต่างก็อาจจะทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีจริงและกลายเป็นแค่ความทรงจำที่เลือนลางไม่ต่างจากตอนจบของภาพยนตร์เลยแม้แต่นิดนี่จึงเป็นฉากในตำนานที่ถูกเอามาใช้ในตอนจบของภาพยนตร์ยุคหลังเยอะมากๆอาทิ Thelma and Louise จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เลือกให้ฉากจบถูกแช่ภาพนิ่งเอาไว้แม้ว่าสองตัวเอกจะตัดสินใจขับรถลงเหวไปแล้วก็ตามซึ่งการจบแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้ผู้ชมรู้สึกสะเทือนใจแบบจุกในอกเพราะมันไม่ชัดเจนแถมยังดูเป็นการกักความหวังของตัวละครเอาไว้อีก โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของฉากไอคอนิกในโลกภาพยนตร์จากยุค หกสิบ ที่ต้องบอกเลยว่ายุคนี้ถือเป็นยุคสำคัญที่มีการเปลี่ยนผ่านของภาพยนตร์ในฝั่งฮอลลีวูดแบบของจริงเนื่องจากในเวลานั้นกระแสจากทางยุโรปอย่างเช่นกลุ่มผู้กำกับ French New Wave เริ่มที่จะแผ่อิทธิพลมาถึงอเมริกาได้สักพักตั้งแต่ปลายยุค ห้าสิบ แล้วผู้กำกับหน้าใหม่ในยุคนั้นจึงเริ่มที่จะก่อกบฏและสร้างอะไรตามแนวทางของตัวเองออกมาเรื่อยๆจนเริ่มส่อแววที่จะกบฏหนักกว่าเดิมต่อไปในยุค เจ็ดสิบ แบบต่อเนื่องแต่ถึงยังไงนี่ก็เป็นยุคสำคัญที่ผู้คนเริ่มที่จะได้เปิดหูเปิดตาดูอะไรใหม่ๆสักทีไม่ได้จำเจอยู่กับสื่อแบบเดิมๆที่ฮอลลีวูดยุคเก่าป้อนมาแบบซ้ำๆซากๆและเพื่อนๆล่ะครับมีฉากไอคอนิกฉากไหนจากยุค หกสิบ ที่ตราตรึงในดวงใจหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับฉากไอคอนิกในโลกภาพยนตร์จากยุค หกสิบ นอกเหนือจากที่พวกเรากล่าวไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ